สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้2565ทุกท่านนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็วันนี้วันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ 2566 นะครับผม ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่มื้อนะครับ จะเป็นรัฐบาลไทยนะครับผมก็อีก 2 มื้อหรือ 3 มื้อประมาณนี้แหละครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากนะครับแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ มีแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายมาฝาก FC นะครับผมก็ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 9 นะครับ เดือนกันยายน 2566 นะครับผมก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ 1 นะครับ มาดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ สรุปงวดที่ผ่านมานะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับเลขตารางหลุดนะครับ ผมไม่เข้านะครับ จับคู่ ก็ไม่เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ เฉียดแต้มเดียวนะครับ เลข วิ่งนะครับ เลขวิ่ง ก็บนนะครับบนนะครับให้ 7 นะครับผมให้วิ่งที่ 7 นะครับ ก็เข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆนะครับผมเลขออก782 แล้วก็67 นะครับ ก็เข้าเต็มๆบนนะครับ 7 หลักร้อยนะครับผม ส่วน 3 ตัวเลขออกที่ 82 นะครับ 782 นะครับ ก็ให้ที่ 37 นะครับเนี่ย37 38 นะครับ ก็ผิดแต้มเดียวนะครับผม แต่ให้ที่ช่อง นี้ช่องบ้านลัคกี้นี่ไม่ได้ให้ วันหวยออกนะครับวันหวยออกให้ช่องที่ ให้พร้อมกับนอยกับลาวนะครับนอยพัฒนานอยนะครับ ช่องบ้า ลัคกี้ช้างนะครับ ช่องลัคกี้ช้างนะครับ เข้านะครับ28นะครับ วันสุดท้ายนะครับ ก็ตัดสินใจเอา28จริงๆแล้วไม่ชอบ2นะครับ แต่ก็ตัดสินใจเอานะครับ28นะครับ ผมก็ เลขออก82นะครับ ก็เข้านะครับผม ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวหลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้ที่7นะครับ หลักร้อยให้ที่7ก็เข้าที่7นะครับผมเข้าที่7นะครับ ให้789นะครับ วงกลมที่7เน้นที่7นะครับ เข้าที่7เต็มๆนะครับผมส่วน3ตัวนะครับ3ตัวบนก็ให้738นะครับเลขออก782นะครับผมก็เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ นะก็โดนโต๊ดนะครับผมส่วน737แล้วก็ 39นะครับ739เข้าเต็มๆนะครับข้างหน้าเลขหน้านะครับผม737เป็นเลขท้าย3ตัวล่างนะครับก็เข้ากันเต็มๆเหมือนกันนะครับสรุปแล้วก็ เข้า3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับเต็มๆนะครับผมตรงๆเลยนะครับ ส่วนเลขล่างไม่เข้านะครับหลุดให้57นะครับ57ออก67นะครับ ก็หลุดไปนะครับผมสำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับจับคู่ไม่เข้านะครับแต่ เลข3ตัวหน้า3ตัวท้ายเข้านะครับผมมาดูกันของคลิป งวดประจำวันที่1นะครับผมมาดูกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ก็อย่าลืม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมตัวเลขเด็ดๆดีๆนะทางแม่นๆนะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเอามาดูกันนะครับผม งวดประจำวันที่โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่1เดือน9ปี66นะครับรัฐบาลไทยนะครับผมเลขในตารางนะครับ เลขในตารางนะครับก็มี6 7 6 9 0 3 7 5 8นะครับมี7หลักนะครับ0 6 9 0 3 7 5 8นะครับนี่คือเลขในตารางนะครับใครเอามาที่แอดจับคู่นะครับผมก็จับเองนะครับจับเองได้นะครับผมจับกันเองได้นะครับ ถ้าไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้นะครับผม แต่คิดว่างวดนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะได้เฮกันนะครับผม มาดูกันต่อนะครับสำหรับ วิ่งนะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับผมวิ่งรูดนะครับ สำหรับวิ่งรูดงวดนี้นะครับผมบนนะครับก็9กับ7นะครับ9กับ7นะครับ ตัดชุดแรกให้9นะครับผมแต่วัน ของสุดท้ายให้7นะครับ7น่าจะ หนักกว่านะครับน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับผมหลัก7นะครับผมก็เอาที่7นะครับเอาที่7แล้วกันนะครับ ส่วน จับคู่นะครับส่วนจับคู่ก็มี3 6 3 7 8 6 8 7แล้วก็07นะครับ วงกลมที่37กับ87นะครับผม นะครับส่วนตัวอย่าทิ้งนะครับผมอย่าทิ้งนะครับก็ ติดไว้นะครับผมติดไว้นะครับสำหรับ36 3 8 6แล้วก็07นะครับผมติดไว้นะครับ อันนี้ตัวที่แอดชอบก็คือ37กับ3กับ87นะครับผม คิดว่าน่าจะมานะครับ86นี้ก็ไม่น่าควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะครับผม สำหรับ2ตัวนะครับ2ตัวล่างก็วิ่งที่5นะครับวิ่งที่5ก็ มี05จับคู่นะครับ05 15 06 16นะครับผม05 15 06 16นะครับเน้นที่105กับ15นะครับ กัน06กับ16ไว้ด้วยนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับผมก็ หลักร้อยงวดนี้ก็จะมี029นะครับผม029เน้นที่2กับ9นะครับงวดนี้2ตัวนะครับ2กับ9นะครับนี่หนักๆหน่อยนะครับผม วันนี้ให้งวดนี้ให้3ตัวนะครับแต่2กับ9คิดว่าน่าจะ ไม่พลาดนะครับกัน0ไว้ด้วยนะครับกัน0ไว้ด้วยนะครับผม คิดว่าหลักร้อยวันนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ ก็ส่วน3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวก็จะมี3ตัวบนนะครับมี2 3 7 2 8 7 9 3 7แล้วก็9 8 7นะครับ ก็เน้นที่2 3 7นะครับ2 8 7แล้วก็2 3 9 7นะครับ3ขออภัยครับ9 3 7นะครับ ส่วน007นี้ก็ไม่น่าทิ้งนะครับกันไว้นะครับผม007นะครับไม่แน่นะครับ เลข0หายไปหลายวันหลายงวดแล้วนะครับผมก็ไม่แน่อาจจะกลับมาก็ได้นะครับผม ก็อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอนะครับผม ส่วน3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับ ที่ว่าแอดว่าเชื่อแน่นอนว่าต้องมา1คู่แน่นอนนะครับ3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับ482 505แล้วก็605นะครับ3ตัวท้ายนะครับผม ก็ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ อาจจะมีลงเหลือนะครับผมจะมีลงเหลือนะครับก็ หาซื้อได้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้ทุกคน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ก็ บ่ฮู้นะครับว่าเลขเสือตัวใดนะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับผมมักตัวใดก็จัดนะครับบ่มักก็ผ่านนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับขอโชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยรวยนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ